สวัสดีครับ วันนี้รายการ Home Remedy นะครับ จะพาพี่น้องมารู้จักกับต้นข่อยครับ อันนี้คือต้นข่อยนะครับผม ต้นข่อยให้พี่น้องครับพี่น้องครับ วันนี้มาที่สวนครูดี้นะครับ สวนครูดี้วันนี้ผมจะพามาดูต้นข่อยครับ อันนี้คือต้นข่อย ต้นใหญ่มากนะครับผม ต้นข่อยเนี่ยเราจะทำเป็นยาสมุนไพรอย่างไรครับ เป็นยาแก้ปวดฟันนะครับ ใครที่ปวดฟันนะครับ จะช่วยได้นะครับ ผมนี่คือลักษณะดอกครับ ลักษณะของดอกดอกของต้นข่อยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากนะครับ มาเจอทั้งดอก เจอทั้ง ผลของมันนะครับ ผม นะครับผมท่านเห็นไหมครับ อันนี้มี มีผลแล้วก็ มีดอกของต้นข่อยนะครับ นะครับ ต้นข่อยเนี่ย เป็นยาสมุนไพรนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง พึ่งพาหมอนะครับ ในช่วงแรกถ้าหากว่าอาการเราไม่หนักนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะพาพี่น้องได้มารู้จักกับการ ใช้ต้นข่อยนะครับ ต้นข่อยนะครับ ถ้าหากว่าบ้านใครที่ ยังใช้เตาถ่านอยู่นะครับ ผมท่านสามารถตัดเป็นข้อๆแล้วก็มาเผานะครับ แล้วก็เอายางของมันนะครับ มาถูตัวที่เราเจ็บนะครับ ผม แต่ว่าถ้าบ้านใครไม่มี นะครับ แล้วก็มาต้มนะครับ ต้มให้น้ำมันเดือด แล้วก็เคี่ยวมันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมันโออมนะครับ อันนี้คือ จะช่วยให้อาการปวดฟันของท่านดีขึ้นนะครับ ผมมีต้นข่อยครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปสัก กิ่งสองกิ่งนะครับ ตัดไปเดี๋ยวจะไปทำเป็นยาสมุนไพรนะครับ เอาไว้มาอมไปสาธิตให้พี่น้องได้ดูนะครับ หลายๆท่านอาจจะ ไม่เคยเห็นนะครับ ว่าเวลาพูดไม่ไม่ได้ ทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับ นี่ต้นข่อยเนาะ ต้นข่อยนะครับ ก็จะเป็นสี ขาวๆนะครับ เขาก็จะมียางของเขาสังเกตดูนะครับ มันจะมี ยางขาวๆเห็นไหมครับ ต้นข่อยนี่จะมียางของเขาอยู่นะครับ เวลาที่เรา เผานะครับ ให้มันสุกนะครับไหม้เนี่ยมันจะมียางออกมานะครับ เราเอาตัวนั้นแหละครับ ป้ายป้ายตัวที่เราเจ็บครับ อีกวิธีหนึ่งคือเอามาต้มเนาะเอามาต้มครับ เดี๋ยวผมจะไปต้ม แล้วก็มาชิมรสชาติดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมเอาไว้อมเฉยๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เอามากลืนนะครับ ผมโอเคครับผม ต้นข่อยนะครับ ผมตัดมาเมื่อกี้ นะครับ ผมแล้วก็ ไม้จิ้มฟันเอ่อ คัตเตอร์บัตนะครับเดี๋ยวมาจิ้มเอาน้ำ จากที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เผาด้วยไฟนะครับ เพราะว่าใครที่ ปวดฟันนะครับ ผมจะช่วยอาการได้นะครับ ใครปวดฟัน เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปิ้งไฟก่อนนะครับ ผม ถ้าหากว่ากรณีที่บ้านท่านเหมือนบ้านผมนะครับ เราก็ใช้แก๊สเอานะครับ เราจะไปเผา แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะเผาเข้าไปนะครับ โอเคนะตอนนี้ผมเผา ไหม้นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมี ไอขาวๆออกมาจาก ก้านตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไม้คัตเตอร์บัตนะครับผม ไม้คัตเตอร์บัตเนี่ย นี่ครับเห็นคัตเตอร์บัตนะครับ เดี๋ยวผมจะ เขี่ยตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ครับ แล้วก็ดูดเอานะครับผม ดูดตรงนี้ นะครับผม เราก็จะมาถูที่ฟัน ของเรานะครับเดี๋ยวจะลองให้มัน เยอะขึ้นกว่านี้นะครับสังเกตดูนะครับสังเกตดู นี่นะครับมันจะ ค่อยเพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวดูนะครับ คอย นะครับเมื่อกี้ผมเอามาจากเอ่อ ที่ ดูดเอามาจากตัวเมื่อกี้นะครับแล้วก็มาทาที่เราเจ็บนะครับเราปวดฟันที่ไหนเราก็มาทา เอามาทาใส่นะครับอาการก็จะดีนะครับแต่ จุดสำคัญในวันนี้ก็คือเราจะต้องอธิษฐานครับถ้าเราอธิษฐานด้วยความเชื่อเนี่ยพระเจ้าก็จะเยียวยารักษาเรานะครับขอให้ท่านมีความเชื่อการรักษาไปก่อนพระเจ้าครับ ปวดฟันนะครับเรามาต้มนะครับมาต้มแล้วก็อมนะครับผมหรือว่ามาเผาแล้วก็เอายางของมันมาป้ายนะครับผม เวลาเราจะใช้ยาสมุนไพรนะครับอย่าลืมนะครับการรักษาเป็นของพระเจ้าขอให้ท่านอธิษฐานด้วยความเชื่อขอจากพระเจ้าด้วยความเชื่อนะครับพระเจ้าก็จะเยียวยารักษาท่านให้หายเป็นปกตินะครับ